อยู่ในสายหรือเปล่าเอ่ย
สวัสดีครับพี่ยงครับสวัสดีครับพี่กูครับ
อ่า ได้ยินอยู่นะคะ
อยู่ฮะอยู่ฮะ
ชัดเจนไหมน้องเติม
ตอนนี้ ชัดเจนเปลี่ยนครับผมเยี่ยมฮะ
อ่า
<laughs> แต่ตอนนี้ยังเข้ามาพักไม่ได้นะครับติดปัญหาเรื่องของเอกสารบางอย่างอยู่นะครับคือคือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่จะมาพักโรงแรมที่บราซิลนะผมบอกเลยว่าอย่าลืมนะครับอ่าไม่ว่าคุณจะจองผ่านเอเจนซี่หรือจองผ่านใครก็ตามนะอย่าลืมบัตร credit card อย่าลืมตัวหมายเลขบัตรหน้าบัตรนะครับที่คุณจ่ายให้กับโรงแรมที่นั่นนะครับไม่งั้นคุณจะพักไม่ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ คือต้องจดไปด้วยต้องมีไปยืนยันให้เขาว่าเป็นคนที่จ่ายเงินจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าเติมลืมจดไปใช่ไหม
ใช่เขาก็จะบอกเออบัตรนี้ครับ
เออ
อันนี้เดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันนะ
<laughs> โอเคโอเคได้ได้ได้ก็แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่เอ่อโรงแรมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ก็รออยู่กำลังคุณกิมกำลังต่อรองอยู่ครับตอนนี้
อ๋อได้ได้ก็ให้คุณกิมจิไปเจรจานิดนึงนะหน้าซื่อๆ
อืม
ใช่
อาจจะได้รับความแบบว่าเชื่อมั่นหน่อย
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวคุยกับเติมนิดนึง
คือตอนนี้แหละ
อ่าว่าเดินทางมาถึงแล้ว
ครับ จริงๆอันนี้ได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 ้ภาษา
อ๋อ
อ่ะโอเคถึงถึงละถึงละปลอดภัยดี
อยากทราบเรื่องของ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างเติมที่บราซิลอากาศแตกต่างจากบ้านเราไหม
อ๋อที่ซาเปาโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ซาเปาโลนะครับเวลาตอนนี้ก็สองทุ่มเมื่อกี้ออกไปเดินเดินเดินเล่นข้างนอกมาระหว่างรออ่าเอกสารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อากาศเย็นนะลมพัดมานี่คือเย็นแบบเย็น
อืม อืมค่ะ
เย็นนะ แต่ว่า ถึงที่สนามบินตอนเย็นๆเนี่ยประมาณสัก อ่าสี่โมงกว่าๆห้าโมงนะเดินเดินผ่านที่เป็นแบบกลางแจ้งก็ก็ร้อนนะ
ค่ะ
ประมาณสัก สามสิบองศาได้อากาศค่อนข้างใกล้เคียงหน้าหนาวของเมืองไทยอะครับ
อ่าฮะอ๋อ
อือฮึ
แล้วเรื่องของการจราจรล่ะคะเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าจากจากสนามบินมาที่โรงแรมนี่นั่งแท็กซี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับนั่งแท็กซี่มาเพราะว่าตอนนี้ metro มันยังยังยังปิดอยู่นะครับนั่งแท็กซี่มา
อ่า
ไม่กี่บาทนะ
<laughs> ไกลเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าไกลเท่าไหร่ระยะทางประมาณเทียบประมาณเท่าไหร่
เทียบเทียบเมืองไทย
ประมาณเหรอผมผมอ่าลองประมาณแล้วกันก็คงประมาณจากออฟฟิศเราไป
เออ
ไปเส้นบางนาอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหแต่มันก็ไกลเหมือนกันนะเติม
โอ้ยไกลมากนะพี่
อ่าพันหนึ่งละกัน
ไกลไกล
<laughs> คิดเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งพันบาทเท่าไหร่นะ
มันสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะครับ
อ๋อสี่ร้อยบาทอุ้ยก็ไม่ก็ไม่แพงเกินไปสิคะ
สองพันสองพันสี่ร้อยบาท
ว้ายสองพันสี่ร้อยบาท
จะอยู่
สองพันสี่โอ้ตาย
อ๋อก็โดนก็โดนนิดหน่อย
อันนี้คือเป็นราคาที่ตกลงกับทางหน้าสนามบินนะครับคือ
อ๋อค่ะ
ตกลงกันก่อนแล้วว่าเออแต่เวลาเวลาขึ้นแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยคือเขาจะมีสองแบบคือว่าตกลงกันหรือว่า
อืม
ให้มิเตอร์รับไปผมใช้วิธีตกลงกันคือมีมีคนรู้จัก
ค่ะ
อ่าวันนี้คือต้องบอกว่าเจอเจอพี่นักข่าวช่องเจ็ดที่ อ่า
พี่สิริ
พี่ต๋อมสิริสารผล
สะ อ่า
อ่าใช่ ใช่คนไทยเจอแล้วเขาก็แนะนำเพื่อนเขาเป็นคนบราซิลชื่อซันโดเป็นเป็นเจ้าของค่ายมวยไทยที่นี่ครับเขาก็พาผมขึ้นแท็กซี่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปในสนามแล้วว่าเนี่ยใกล้ๆประมาณนี้นะ
อืม
ก็โอเคผมแล้วก็นั่งรถมา
อืมก็จ่ายไปครั้งแรกก็เติมก็ทำบันทึกไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาเบิกที่บริษัทนะ
หน้าไมค์กันเลยทีเดียว
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันน้องเติมอาหารการกินได้แบบลองทานอาหารหลังจากที่ลงเครื่องไปแล้วได้ลองทานอาหารที่นั่นบ้างหรือยังคะ
ยังเลยคือจัดการเรื่องซิมโทรศัพท์อยู่ยังไม่ได้ซิมโทรศัพท์เนี่ยที่สนามบินหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ทานสักนิดเดียว หมดหมดนะแล้วก็ตอนนี้นี่อยู่โรงแรมยังยังยังไม่ได้กินเพราะว่ากำลังจัดการเรื่องของการ
ขอเข้าห้องให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันตอนนี้ยังไม่หิวเท่าไหร่อยากเข้าห้องมากกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ผมขออนุญาตไปคุยกับทางอ่า
ได้ได้ได้ให้น้อง
เข้าได้
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้ติดต่อกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็จากบราซิลเลยตอนนี้กำลัง